สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบี่บี๋ก็ยังอยู่ที่เยินเชอปิงนะคะ ตอนนี้ครูบี่บี๋อยู่ที่ละแวกที่เป็นเขาเรียกว่า Tändsticksområdet นะคะ วันนี้ครูบี่บี๋จะมาดูพิพิธภัณฑ์ไม้ขีดไฟนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะมันมีความน่าสนใจมากนะคะ อันนี้เป็นละแวกนะคะ เป็นละแวกเขา ก็สวยดี อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งประวัติของที่นี่เนี่ยเขาสร้างตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ปีนั้นนะคะ แล้วก็สมัยก่อนยังใช้แรงงานเด็กได้ในการที่จะทำงานในโรงงาน แล้วเด็กสมัยนั้นก็เลยมองว่าการที่เขาอยู่บ้าน ทำงานจะดีกว่าการไปโรงเรียน แต่ก็มีผลเสียตามมาค่ะ ก็คือว่าเด็กๆที่ทำเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าเขาต้องเขาต้องเอาก้านไม้ขีดอะไปจุ่มกับฟอสฟอรัส เพื่อจะเป็นไอตัวที่เป็นหัวหัวไม้ขีดไฟที่เวลาเราจุดอะเพื่อให้เกิดไฟขึ้นมา ก็ปรากฏว่ากลายเป็นโรค หมายถึงว่าเด็กหลายคนก็ป่วยตายกันเยอะนะคะ จากการที่สูดดมฟอสฟอรัสเข้าไป ทำให้มีอายุสั้น แล้วก็คือ คือหน้าจะบวม แล้วก็คางก็จะหายอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นความเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรมของโรงงานทำไม้ขีดไฟ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะก็ได้มีมาตรการว่าห้ามใช้แรงงานเด็ก แล้วก็เอาได้มีเป็นช่วงที่มีการเอาเครื่องจักรเข้ามาแทน พอเครื่องจักรเข้ามาแทนเด็กก็ไม่ต้องทำงานแล้ว ก็จะเป็นเครื่องจักรเข้ามาทำทำงานแทนเด็กๆพวกนั้นไป ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถ้าใครมาที่เยินเชอปิงนะคะ อยากให้เข้ามาดูพิพิธภัณฑ์นี้ เขาทำดีมาก แล้วก็เขามีการเขียนข้อความอะเป็นภาษา Svenska แต่เป็นแบบอ่านง่าย คือถ้าคุณกำลังเรียนภาษา Svenska นะ คุณสามารถมาเรียนรู้ภาษาได้ที่นี่เลยว่าเขาเขียนยังไง เขาเขาเขียนอธิบายเรื่องราวยังไง แล้วก็มันเข้าใจได้ง่าย ถ้าคุณอยากเรียนรู้ภาษาสวีดิช คุณก็ควรจะออกมาข้างนอกมาดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่สมัยก่อนเขาจะมีการส่งออกไม้ขีดไฟไปทั่วยุโรปเลยนะคะ เออก็เป็นแบบว่าเป็นไม้ขีดไฟซึ่งเขาทำขึ้นมาเขาเรียกว่า safety mat ก็คือแบบประมาณว่าสมัยก่อนเวลาคนจะจุดไฟเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้หัวไม้ขีดอะไปจุดได้ตามพื้นต่างๆผนังหรือไม่ก็รองเท้าส้นสูงหลังรองเท้าเหมือนเราดูหนังคาวบอยสมัยก่อนนะ แต่เนี้ยไม้ขีดไฟเขาอะพอที่นี่เขาจะเริ่มมีนวัตกรรมในการทำไม้ขีดไฟที่แบบว่ามีความปลอดภัย คือคุณไม่สามารถไปจุดที่ไหนก็ได้ เพราะว่ามันพอจุดที่ไหนก็ได้มันหมายถึงว่าการติดไฟง่ายจนเกินไปอาจทำให้เกิดการ ไฟไหม้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการว่าเขาทำแบบ safety ก็คือว่าจะจุดได้ต้องจุดผ่านไอ้กล่องของเขาไอ้ข้างๆกล่องเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างครูบี่บี๋คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนได้ที่จะได้ตามครูบี่บี๋มาดูพิพิธภัณฑ์ไม้ขีดไฟในครั้งนี้นะคะ โอเค ตามมาดูเลย
ในช่วงเริ่มแรกของการผลิตไม้ขีดไฟก็จะใช้แรงงานของคนเป็นหลัก แรงงานที่เป็นแรงงานราคาถูกก็คือเป็นแรงงานของเด็กและก็สตรี ดังนั้นจึงมีทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายก็จะไปทำงานในโรงงานกันเยอะ แล้วก็เพื่อที่จะใช้จุนเจือเอารายได้จุนเจือครอบครัว เด็กพวกนี้ต้องเข้าไปทำงานในโรงงานก็คือ สิบ ชั่วโมงต่อวัน และก็ หก วันต่อสัปดาห์ แต่ปรากฏว่าตัวตรงที่เขาทำโดยมากจะเป็นการทำก็คือเอาตัวก้านของไม้ขีดอะค่ะมาจุ่มกับตัวฟอสฟอรัสเพื่อที่จะ เพื่อจะที่เราจะใช้จุดไฟได้ ปรากฏฟอสฟอรัสเนี่ยมันก็ระเหยเข้าจมูกทำให้เด็กพวกนี้เสียชีวิตด้วยอายุที่ไม่เยอะ สมมุติว่าเขาเริ่มต้นประมาณ สิบ กว่าขวบ อายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ก็เริ่มมีอาการป่วย แล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่ตายแล้วค่ะ ก็คือ มันก็เลยกลายเป็นโศกโศกนาฏกรรม หลังจากนั้นศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ได้มีการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้แทน และ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงก็เลยเอาพวกกล่องกระดาษกาวอะไรต่างๆเนี่ยมาทำงานที่บ้านแทน แล้วก็เอาเพื่อจะเอาไปส่งโรงงาน เมื่อเขาทำเสร็จแล้วทากาวเสร็จแล้วเขาก็จะตากแห้งในห้องครัว แต่ด้วยความบ้านสมัยก่อนก็จะเป็นบางๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้กลิ่นกลิ่นของบ้านก็จะเป็นไม่ดี ก็ทำให้เกิดโรคภัยในบ้านได้อีก ในการที่จะผลิตโดยการใช้เครื่องจักรนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะเอาต้นอัส นะคะ เอามาร่อนเห็นไหม แต่เป็นตรงมันตอไม้เขาจะร่อนเหมือนทำลอกลอกเป็นแผ่นๆแผ่นๆตามแผ่นตามรูปเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเมื่อมาทำเป็นแผ่นๆแล้ว มันเป็นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เขาก็จะเอาใส่เครื่องจักรเพื่อจะทำให้มันเป็นเล็กๆ รีดออกมาแล้วก็ทำเป็น แท่งเล็กๆลงไปนะคะ นี่คือการเริ่มใช้เครื่องจักร แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปใส่ในกล่อง อันนั้นซึ่งครูบี่บี๋ไม่ได้ถ่ายมาเยอะแยะนะคะ ก็คืออยากให้เข้ามาดูเอง จะได้รู้ว่านวัตกรรมของเขาเป็นยังไงนะคะ คือ คือ อยากให้รู้ว่าคือมันมีการจุดเริ่มต้นเนี่ย ก็คือมัน มันทำมาอย่างนี้ แล้วก็ทำได้หลายไซส์ แล้วก็ทำหลายแบบ เพราะว่ามีต้องส่งออกไปต่างประเทศด้วย ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณมีโอกาสได้เที่ยวเมืองเยินเชอปิงนะคะ ก็ ลองมาเที่ยวดูค่ะ มาดูพิพิธภัณฑ์เขานะคะ อันนี้ถือว่าดีมาก ก็อยากจะแนะนำให้มาเที่ยวค่ะ ได้ความรู้ด้วย แล้วก็ส่วนที่เขา ใช้อธิบายต่างๆนี่เขาก็อธิบายได้ง่ายเข้าใจง่ายนะคะ ก็ มาดูกันค่ะ
สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้ภาษาสวีเดน แต่ถ้าคุณมาเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์ของเขา คุณจะรู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์ของเขาอะ ทำได้ดีมาก ถึงเขาจะเอ่อเราจะเสียค่าเข้า แต่มันคุ้มค่ากับการดู นะคะ ที่เยินเชอปิงนะคะ ที่นี่ครูแนะนำค่ะ พิพิธภัณฑ์ ไม้ขีดไฟค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ด้วยนะคะ ครูบีบีจะพาไปเที่ยว แล้วก็เราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมสวีเดนไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ